สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ เช้านี้แม่ดาพา FC มาทำบุญนะคะ ที่วัดนะคะ บ้านวัดดอนสวรรค์นะคะ วัดดอนสวรรค์ มาเห็นทุ่งนานะคะ โอ้ ข้าวเขียวขจีหมดแล้วนะคะ โอ้ ต้นมะกอกต้นนี้ใหญ่มากเลยเนาะ ต้นมะกอกน้ำนั่นนี่ ใหญ่ที่สุดเลย เดี๋ยวพา FC เลาะชมทุ่งนะคะ ถนนนะคะ นี่ถนนที่ FC ทั่วโลกนะคะ ที่มาร่วมกันสร้างถนนคอนกรีตวัดบ้านดอนสวรรค์นะคะ ก็คนญาติธรรมที่มาทำบุญที่วัดนะคะ ก็สะดวกสบายนะคะ มองสองฝั่งนะคะ มีทุ่งนาข้าว เขียวขจี ทำถนนภายในวันเดียวนะคะ ร่วมแรงร่วมใจสามัคคีของ FC ทั่วโลกเนาะ ได้ถนนเส้นคอนกรีตเส้นนี้นะคะ ข้าวเขาหว่านได้พอดีเนาะ เขาหว่านได้พอดีพองาม ป้ายวัดดอนสวรรค์นะคะ
ติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภะรังอยัญจะโคดากินาดินาสังกัมมิสุปฏิสิตา เอการัตตังวิตายัสสะฐานะโสอุปกัปปติโส ยาติธัมโมจะอายันิทัสสิโต เปตานะบุชาจักตาอุราลา มารัญจาภิกขุนะมนุปตินัง ตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ ทุกขโลกัปยาเววันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะหังสุขิโตโหมิ นิทุโกโหมิ อาเวโรโหมิ อัพยาปโชโหมิ อานิโคโหมิ สุขีอัตนังปริหารามิ สัพเพสัตตาสุขิตาหุนตุ สัพเพสัตตาอเวราหุนตุ สัพเพสัตตาอัพยาปัชฌาหุนตุ สัพเพสัตตาอนิฆาหุนตุ สัพเพสัตตาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพสัตตาสัพพะทุกขาปมุญจันตุ สัตตากัมมะสัตตากัมมะทายกากัมมโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสรณัง ยังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปะปะกังวา ตัสสะทายาทาปวิสันติ สัพเพสัตตาสตาหุนตุ อาเวลาสุข
ชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กะตังบุญญาพลังไมหังสะเวภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงได้เสวยผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาด้วยกายวาจาใจแล้วนั่นเถิด อิทังเมทานัง ญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุญาตโย ขอส่วนแห่งบุญนี้ จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน อีกคนเคยร่วมงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้ทั่วทุกตัวตน ขอกุศลผลกรรมที่ทำนี้ จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหน จงสำเร็จแก่ญาติมิตรสนิทชน ที่เวียนวนตายเกิดกำเนิดมา สรรพสัตว์ทุกทั่วหน้าเทพารักษ์จงประจักษ์ในกุศลผลนี้หา พ้นจากทุกข์ประสบสุขทุกเวลา สมดังข้าอุทิศให้ด้วยใจกอง ปวงข้าสำรวมจิต น้อมอุทิศแผ่เมตตา แก่สัตว์ทั่วโลกา บรรดามีชีวิตกอง สัตว์ทั้งหลายอย่าผูกเวรคิดเคี่ยวเข็ญตอบสนอง สัตว์ทั้งหลายอย่าคิดข้องจิตหม่นหมองเบียดเบียนกัน สัตว์ทั้งหลายจงพ้นทุกข์ประสบสุขเกษมสันต์ทุกชีวิตมีจิตมั่น เมตตากันนิรันดร์เทอญ พุทโธอรหังพุทธังรักษา มนุษย์ทั้งหลายที่ร้ายต่อข้านันตาสูญเปล่า ธัมโมอรหังธัมมังรักษา
ธัมมังรักษา
มนุษย์ทั้งหลายที่ร้ายต่อข้านันตาสูญเปล่า
สูญเปล่า
สังโฆอรหังสังฆังรักษา
สังฆังรักษา
ภูตผีปีศาจมารร้ายทั้งหลายที่ร้ายต่อข้านันตาสูญเปล่า
ตาสูญเปล่า
พุทธปูชามหาเตชะวันโต ธัมมปูชามหาปัญโย สังฆปูชามหาโภควโห พุทธังธัมมังสังฆังชีวิตัง ยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ สาธุ สาธุ สาธุ
อนุโมทามิ สาธุ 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 อนุโมทามิ
กินข้าวกันจะมือได้บ้านนานี่เด้อ จ้า ข้าวก็จะมือ
โอ้เนาะ
สาธุนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ของแม่ดาก็ หยอดไปแล้วค่ะ สาธุสาธุนะคะ สวัสดีค่ะ